เพื่อขยายผลโชว์นะครับ ขวามือ รถจะเข้าสู่สวนประตูนงนุชจุดเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อไปชมสวรรค์บนดินด้านใน สวนนงนุช วัดข้าถางข้างหน้าโซนนั้นไม่ทราบเข้าไปกันหรือยังครับ ถ้ามีเวลาจบจากการนั่งรถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับเรือนกล้วยไม้สับปะรดสีมาจากประเทศฮอลแลนด์นะครับ พร้อมด้วยสวนรักมัคคีนะครับ มดงาน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูถิ่นกำเนิดของมดนะครับอยู่ข้างใน ไม่ต้องใจนะเจ๊นะ เอาเต็มที่เลยนะ ซ้ายมือตรงนี้จากสวนแนวตั้งนะครับอากาเว่คือที่ใช้น้ำน้อยนะครับซ้ายมือ เนนคำก็หนีจากศรีสะเกษไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ สองข้างทางตัวนี้ปาล์มโหงเหงนะครับ นำมาจากประเทศคิวบานะครับ ไม้นำเข้ามาจากคิวบานะครับสองข้างทาง ขวามือตรงนี้ สวนหินนะครับหรือว่าสโตนเฮนจำลองแบบมาจากประเทศอังกฤษ หินนำมาจากหินที่นำมานะครับ ต้องให้เต็มที่เลยเมื่อกี้บอก เจอหอคอยสี่หอคอยนะครับสถาปัตยกรรมสี่ประเทศ จะมีประเทศลาวพม่าไทยสุดท้ายอินโดนีเซีย ทำไมถึงเรียกหอคอยเจ๊ดูสิครับว่าคอยอะไรครับ ฮะ ผมถามเจ๊บ้าง เจ๊ผมบอกว่า
คอยยอด
ฮะ คอยบันไดที่จริงเลยตูด แม่ นี่เห็นไหมเนี่ยต้นใบใหญ่ซ้ายมือที่พื้นดินเนี่ย ซื้อมาลูกละ 20,000 บาทมาจากเกาะซีเชลตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดีย
มะพร้าว
นะครับจะออกก้านใบปีละก้านอายุ 40-50 ปีนะครับถึงจะมีลูก มะพร้าวทะเล นี่ขวามือนี่บังคับให้ออกลูกแล้วนะครับ นี่เกิดมาโดยฝีมือมนุษย์นะครับ ถ้ามา20 กว่าปี